สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก Channel นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ตัวเล็กก็จะพามาดูนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ บ้านน้องหิวนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นหลายๆช่องแล้วนะว่ามีบ้านน้องหิวเฮ็ดบ้านให้น้องหิวใหม่นะคะ ตอนนี้ตัวเล็กก็ยังอยู่ที่บ้านพักนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดนะพี่น้องคะถ้าเกิดเรากลับบ้านเราก็จะไม่สามารถเข้าบ้านพักได้นะคะ เพราะว่าเริงนกทานะคะ 16 รายแล้วนะคะทุกคนคะติดโควิดเนาะเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ตัวเล็กจะพาไปดูนะคะ ว่าน้องหิวอยู่จังไหนแน่หลังจากที่ได้บ้านใหม่นะคะ อาจจะมีคลิปหลายคลิปลงไปแล้วเนาะ ทั้งของบอสเรานะคะเพิ่นทาลงแล้วเนาะตัวเล็กก็จะมาอัปเดตว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมน้องหิวจะอยู่ยังไงอยู่ได้บอนะคะ ก็บรรยากาศตอนนี้อยู่บ้านพักก็จะเป็นร้อนๆนิดนึงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงซ้อมนะคะ บรรยากาศอยู่บ้านพักก็เป็นแบบว่าแดดๆนะจักหน่อยนะคะ มีลมปล่อยๆเหมือนฝนจะตกนะคะฮ้อนอีหลี ขออภัยในความหน้าสดนะ <laughs> เบิ่งสิวก็ขึ้นพี่น้องค่ะ นอนเดือกหลายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กจะพาไปกันเลยนะคะ จะพาไปดูว่าตอนนี้น้องหิวเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าน้องเป็นจะได้แน่น้องแบบว่าอยู่ได้บ่หรือว่าอหย่างแน่นะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็มาถึงแล้ว นี่จะเป็นน้องหิวนะคะ น้องฮอนนะคะทุกคนคะน้องร้อนนะบู๊เบิง เพิ่นฮ้อน แม่แม่น เปิดถอดปลั๊กน้องถอดเองบอกว่าเปิดแอร์ให้นั่ง
เอาแอร์เลยดิ
โอ้ มีห้องแอร์ด้วยนะห้องเตะก็อยู่ในหันมานะ
เออ
จังมีหมู
กากันได้แบบนี้
เออ
ไม่อยากเข้าเหมือนกัน
มันว่าอยากเขาเห็นบ่นั่นข่อยเอิ่นนั่งออกมานั่งก็เลยออกมา หิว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  ห้องเตะแห่งสำบายผมห้องเตะ อิจฉาเขา ที่แรกเพิ่นว่าอยากเขาเด้เพิ่นอยู่ผู้เดียวแม่นบ่ เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น
กากันนี่เหรอ
ขี่อิจฉาเราจะเข้ามาหาน้องแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง นี่ หิว หิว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  ไปแล้ว นี่คือบ้านของน้องหิวนะคะทุกคนค่ะนี่ มีแอร์พร้อมแอร์แบบเย็นเลย เป็นหยังคือว่าเย็นที่ว่าตัวเล็กทดสอบมาแล้ว อาณามองขี้มองเยี่ยววันนั้นใช่แม่น นี่นะคะ เป็น มองขี้มองเยี่ยวเพิ่นแบบ เพิ่นสิบ่ขี้สนีสิบ่เยี่ยวสนีนะพี่น้องค่ะ ก็จะมีถังน้ำนะคะ ถังน้ำ มีการเขียนชื่อพร้อมเด้ พัดลม น้องหิวโดยเฉพาะนะคะหิวโดยตรงนะมาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วเร็วเร็วเร็ว มาเล่นน้ำเร็ว หิวหิวมาเล่นน้ำเร็ว เสร็จเล่นน้ำแล้วนะ อ่ะ อ่ะ มันบ่เย็นนะ น้ำมันฮ้อนนะ อ่ะ ต้องมีน้ำแข็งปะหิว หิวชอบเล่นน้ำแข็งไหมลูก นี่ <laughs> เป็นน้ำแข็งว่า เอ้า เอ้า น้องหิวน้ำหรือเปล่า น้องหิวน้ำอีหลี แต่ว่าน้ำมันบ่เย็น น้ำมันฮ้อนนะคะ นางก็เสียว่า แบบนางเป็นนางขี้ร้อนนะคะ เป็นขี้ฮ้อน เบิ่งในตัดขน เออ หิวบ้า ไอ้หิวบ้า จะไปไหน เขาไม่ให้เธอไปหรอก มานี่ มาเร็ว ของเต้ ของเต้ ของเต้กับอีสาวโมเนี่ย เอ้า น้องหิวของเรา ของเต้มาแล้ว ของเต้มาแล้ว อย่าหยอกกันได้ป่ะนี่ อันนี้คือเพื่อนนะคะ คือเพื่อน เบียดขี้คร้านนะ เบียดขี้คร้าน เพิ่นอยากออกไป เขาบ่ให้เพิ่นออก แต่ว่าปูนก็ร้อนนะคะ ฮ้อน มันก็ฮ้อน แต่ว่าน้ำมันบ่เย็นไง ความหมายมันก็เลยว่าเป็นตาอยู่ มานี่น้ำอยู่พี้ มันฮ้อนเนาะ มันต้องย้ายหม่อง นี่ก็หิวน้ำนะคะ ย่านอ้ายได้เลื่อน โอ้ย เงิดไหล ย่านกันได้เลื่อน เอ้า เพิ่นอยากกันได้เลื่อน อะไรของคุณเนี่ย นี่ไง มานี่เร็ว มาเร็ว อะไรคะผม เพิ่นอยากกันได้เลื่อน อะไรคะผม เพิ่นว่ามีหมู่เล่นนะ อ่ะ อ่ะ ฮ้อนบ่หนู ร้อนใช่ไหม ฮ้อนมันบ่ เพิ่นอยากเล่นน้ำ เพิ่นอยากเล่นน้ำมันหนา เพิ่นอยากเล่นน้ำมันหนา เบิ่ง เพิ่นอยากเล่นน้ำมันน่ะนะ นั่นน่ะ น้ำมันฮ้อนนะคะ ต้องไปเปลี่ยนน้ำใหม่ให้น้องนะคะ ของเตไปแล้ว ของเตไปแล้ว เราก็จะไปเล่นกับน้องหิวสักพักหนึ่งนะคะ มันมาหิว นู่นเบิ่งแอร์ เปิดแอร์ มา เข้ามาพี่มา มาเร็ว มาเข้ามาบ้านเร็วๆ นี่นี่ แอร์เย็นๆ นี่เข้ามา มาเร็วๆ ไปแล้ว ย่านอ้ายได้เลื่อน ย่านอ้ายได้เลื่อนไปแล้ว ไปหยอกกันนะบัดนะ หิว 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 นี่นะคะ เป็นบรรยากาศบ้านของน้องนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้พี่น้อง บรรยากาศดีอีหลี นี่นะคะ แต่ว่าน้ำน่าจะร้อนนะคะ ก็มีแอร์ด้วย มีแอร์ด้วย เย็นด้วยแหละ ก็เย็นอยู่ เย็นอยู่ เย็นอยู่ แอร์ก็เย็นอยู่ เงียวมันไปเงียว อะไรฮ่องเต้ ไปเข้าบ้านเร็ว เพิ่นอยากออกแล้วนะเนาะ ฮ่องเต้มา มาเร็วฮ่องเต้ มานี่เร็วๆ มึงคนยางวนกันเนาะ เอา เอา <laughs> จะเดินตามฉันไปไหน จะเดินตามฉันไปไหน ล่าสุดเล่นนำหมา เฮ้ย อยากออกแล้วเนาะ เขาบ่ให้เพิ่นออก วายวายวาย โอเคค่ะลูกค้าทุกคนค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบ้านน้องหิวนะคะ กับน้องฮ่องเต้นะคะ น้องมองก็จะเป็นต้นไม้ต้นหญ้านะคะ ที่เพิ่นตัดออกแล้วนะคะ จะเป็นช่วงนี้แหละพี่น้องค่ะ นี่เพิ่นฮ้อนบ่เป็นตาอยู่ พาน้องเข้าไปแล้ว โอเคค่ะทุกคนค่ะ จะออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องอยากออกไปแล้ว <laughs> ก็มาเล่นกับน้องนะคะ ก็มาพามาเบิ่งบรรยากาศบ้านพักของน้องนะคะ บ้านพักใหม่ของเพิ่นเนาะ ตอนที่อันนั้นเพิ่นก็หนาบ่ทันได้ใส่อันนี้ เพิ่นเพิ่งแล้วเมื่อวานนะคะ กงเบิ่ง เพิ่นฮ้อนบ่เป็นตาอยู่ หิวกับฮ่องเต้ครับผม หิว หิวฮ่องเต้ ฮ่องเต้ นี่น้องหิว <laughs> นี่เห็นไหม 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 หวนเบิ่ง เบิ่งกันว่าอะไรเฮา น้องหิว น้องหิว เบิ่งเพิ่นเป็นอัน มาไกลเพิ่นอยากออก เขาไม่ให้พวกเธอออกหรอก โอเคค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กจะออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสิออกไปแล้ว ไว้เจอกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ อาจจะโดนๆ ไปเล่นนำน้องเทื่อนะคะ แต่ว่าน้องก็จะไปวิ่งทุกวันนะคะ จะมีคนพาน้องไปเล่นทุกมื้ออยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะ กะไปเล่นนำน้องแบบว่า ไปเซอร์เวย์ซื่อ บรรยากาศมันฮ้อนอบอ้าวพี่น้องค่ะ แดดแบบเบิ่งมันกำลังมืดมาก ตอนนี้คือแดดแบบที่แบบปวดหัวรุนแรงมากจังซี้แหม แบบฮ้อนอ้าวแบบบ่เป็นตาอยู่จังซี้นะ แต่น่ะตัวเล็กยังเมื่อย ก็เมื่อกี้ก็ไปเล่นกับน้องมานะคะ แบบว่าโดนๆ ไปเล่นกับน้องเทื่อเนาะ น้องก็อยากออกนะคะ เพราะปกติน้องเคยออกเนาะ เคยแล่น เคยหยังจังซี้นะ เคยมาวิ่งในบ้านจังซี้นะ บางเทื่อน้องก็หลุดไปจังซี้แหมพี่น้องค่ะ แบบว่าบางคนเพิ่นมาเพิ่นก็เปิดประตูบ่ล็อกจังซี้นะ แต่น้องฉลาดนะ น้องเก่งด้วย เพิ่นเอาอันขากับดังเพิ่นน่ะ อันเคลียร์ประตู มันก็ออก เพิ่นก็ออกไป ห้องพี่ระดาน่ะ น้องหิวก็ไปสำรวจมาแล้วนะคะ <laughs> ไปนอนเล่นมาแล้ว ไปยำมาแล้วนะคะ ไปกินมาม่าในห้องพร้อมนะคะ <laughs> เพราะว่าน้องก็มักเล่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอากาศวันนี้ก็ร้อนอบอ้าวด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆจากตัวเล็กนะคะ ผู้ใดเป็น FC น้องหิวเนาะ ก็จะเห็นเนาะ ก็จะอัดมาให้เบิ่งนะคะ ว่าน้องหิวตอนนี้เป็นยังไง อยู่ยังไง ได้บ้านใหม่แล้วอยู่ได้ไหม คือเอาง่ายคือน้องก็อยู่ได้ แต่ว่าด้วยความที่ยังไม่ชินเนาะ ยังไม่เคยชินที่อยู่นะคะ น้องก็เลยว่ายังอยากออกมา ยังอยากเล่นอยู่สินะพี่น้องคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ ก็อย่าลืม ห้ามข้ามโฆษณาเด็ดขาดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเล็กด้วยนะคะ โควิดนะคะ โควิด 2019 นะคะ มาอีกรอบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่าลืมพกแมสนะคะ ตอนนี้ฟ้าเริ่มฮ้องแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ลมเริ่มมาเย็นๆแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อ้อ อย่าลืม ตอนนี้ตัวเล็กกำลังจะถึง 10,000 ซับแล้วนะคะ ตอนนี้ 7,000 กว่าแล้วนะคะ อีก 3,000 กว่าคนนะคะ ก็ถึง 10,000 ซับแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปอีหลีอันนี้ ไปแล้วจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ